สถานีวิทยุกระจายเสียงเพื่อการเกษตร ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โรงเรียนเกษตรทางไกล หลักสูตรพืชสู้แล้งเงินล้าน บทที่ ห้า พืชสู้แล้งเงินล้าน ตอนแตงโม โรงเรียนเกษตรทางไกล หลักสูตรพืชสู้แล้งเงินล้าน จากคราวที่แล้วคุณผู้ฟังได้เรียนบทที่หนึ่ง ในหัวข้อเอลนีโญกับภัยแล้งที่เกษตรกรต้องรู้ บทที่สอง การปรับตัวเพื่อรับมือกับภัยแล้ง บทที่สาม พืชสู้แล้งเงินล้าน ตอนดาวเรืองตัดดอก และบทที่สี่ พืชสู้แล้งเงินล้าน ตอนข้าวโพดเลี้ยงสัตว์สำหรับบทเรียนในวันนี้เป็นเรื่องพืชสู้แล้งเงินล้านตอนแตงโม บรรยายโดยคุณนันทิกาจ่าพิชม นักวิชาการเกษตรชำนาญการ กลุ่มส่งเสริมพืชผักและเห็ด สำนักส่งเสริมและจัดการสินค้าเกษตร กรมส่งเสริมการเกษตร วิเคราะห์ตลาดก่อนการปลูก
ก่อนที่จะทำการปลูกแตงโมนะคะ อยากให้ผู้เรียนทุกท่านได้มีการวิเคราะห์ตลาดแตงโมก่อนที่จะปลูกค่ะ แตงโมเป็นพืชตระกูลแตงที่คนไทยนิยมบริโภคกันมานานค่ะ นอกจากนิยมรับประทานแล้วในส่วนของผลอ่อนยอดอ่อน ยังใช้ประกอบอาหารได้หลายชนิด เป็นพืชที่ปลูกง่าย สามารถปลูกได้ทั่วทุกภาคของประเทศไทย ปลูกได้ตลอดทั้งปี และปลูกได้ดีในดินแทบทุกชนิด แต่จะปลูกได้ดีมากในสภาพที่เป็นดินร่วนปนทราย ความเป็นกรดด่างที่เหมาะสมอยู่ที่ ห้าถึงเจ็ดจุดห้า ดินมีการระบายน้ำได้ดี ก่อนปลูกแตงโมเกษตรกรต้องศึกษาตลาดก่อน โดยทั่วๆไปก็จะแบ่งเป็น สาม ประเภทค่ะ หนึ่งเลยคือตลาดชุมชน หากปลูกไม่มากส่วนหนึ่งก็สามารถจำหน่ายในตลาดชุมชนหรือพื้นที่ใกล้เคียงโดยดูจากพันธุ์ที่ผู้บริโภคนิยมเป็นหลักค่ะ สอง ตลาดค้าส่งหรือผู้รวบรวม ในส่วนนี้เกษตรกรต้องพิจารณาว่าหากปลูกจำนวนมาก ในพื้นที่ท่านมีแหล่งจำหน่าย มีตลาดค้าส่งในพื้นที่ หรือในบริเวณใกล้เคียงที่ไม่ห่างไกล หรือมีผู้รวบรวมผลผลิตในพื้นที่หรือไม่ ซึ่งจะช่วยในการกระจายผลผลิตค่ะ เป็นการวางแผนการตลาดก่อนที่จะผลิตค่ะ สาม ตลาดโมเดิร์นเทรด ในส่วนนี้เกษตรกรสามารถปลูกแตงโมได้อย่างมีประสิทธิภาพและมีคุณภาพ มีมาตรฐานรองรับ ไม่ว่าจะเป็นมาตรฐาน จี เอ พี หรือมาตรฐานเกษตรอินทรีย์ ก็มีช่องทางให้เกษตรกรสามารถติดต่อกับผู้ประกอบการที่เป็นโมเดิร์นเทรดเพื่อเข้าไปจำหน่ายได้ แต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตาม สิ่งที่เกษตรกรควรปฏิบัติในการปลูกก็คือการรักษามาตรฐานการปลูกค่ะ เพื่อที่จะให้แตงโมของเราเป็นแตงโมที่มีคุณภาพไปยังผู้บริโภคได้ค่ะ
ปลูกแตงโมหนึ่งไร่ต้องใช้เงินเท่าไหร่
ต่อมาค่ะเป็นการปลูกแตงโมค่ะ ในการปลูกแตงโมหนึ่งไร่ต้องมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้าง โดยทั่วๆไปค่ะ ก็จะมีค่าใช้จ่ายในส่วนของค่าเมล็ดพันธุ์ค่ะ อยู่ที่ประมาณ สองร้อยห้าสิบ บาท ค่าเตรียมพื้นที่อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน บาท ค่าปุ๋ยคอกอยู่ที่ประมาณ สามพัน บาทนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับความอุดมสมบูรณ์ของพื้นที่ที่เราจะใช้ปลูกค่ะ สี่ ค่าปุ๋ยเคมี สามพันเก้าร้อย บาท ห้า ค่าระบบน้ำหยดอยู่ที่ สามพัน บาท แล้วก็จะมีในส่วนของค่าพลาสติกคลุมแปลงอีก สามพัน บาท ในกรณีที่เกษตรกรต้องการใช้พลาสติกคลุมแปลง ซึ่งการใช้งานในหนึ่งครั้งก็จะสามารถใช้งานได้สองรอบการผลิต ก็จะมีประโยชน์ในส่วนของการช่วยควบคุมวัชพืช และรักษาความชื้นในดิน หก ค่าแรงงานในการเก็บเกี่ยวอยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาทค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่กับสภาพพื้นที่ว่าเป็นแหล่งเศรษฐกิจหรือไม่นะคะ ค่าแรงงานจะขึ้นอยู่กับแหล่งเศรษฐกิจด้วยค่ะ รวมแล้วค่าต้นทุนในการปลูกแตงโมหนึ่งไร่จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นหกพันหกร้อยห้าสิบ บาทต่อไร่ สำหรับผลตอบแทนของเกษตรกรผู้ปลูกแตงโมขึ้นอยู่กับสายพันธุ์และพื้นที่ปลูกค่ะ ปริมาณผลผลิตแตงโมจะอยู่ที่ สองพันห้าร้อย ถึง สี่พัน กิโลกรัมต่อไร่ ราคาขายกิโลกรัมละ สิบถึงสิบห้า บาท รวมรายได้อยู่ที่ประมาณ สองหมื่นห้าพัน ถึง สี่หมื่น บาทต่อไร่ ซึ่งหลังจากหักค่าใช้จ่ายแล้วก็จะอยู่ที่ประมาณ แปดพันสามร้อยห้าสิบ บาท ถึง สองหมื่นสามพันสามร้อยห้าสิบ บาทต่อไร่ค่ะ
ขั้นตอนการปลูกและการดูแลแตงโม
ก่อนอื่นค่ะ เรามาทำความรู้จักกับแตงโมกันก่อนค่ะ แตงโมเป็นพืชที่หยั่งรากลึก หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตร ต้องการดินที่มีความอุดมสมบูรณ์ การระบายน้ำดี เจริญเติบโตได้ดีในดินร่วนปนทรายที่มีความชื้นในดินเหมาะสม อุณหภูมิที่เหมาะสมต่อการเจริญเติบโตอยู่ที่ช่วง ยี่สิบถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ และอุณหภูมิที่เหมาะสมต่อการผสมเกสรอยู่ที่ช่วง สิบแปดถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ ฤดูการปลูก แตงโมสามารถปลูกได้ทุกฤดู แต่ช่วงเหมาะสมคือช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงเดือนมีนาคม ในฤดูฝนจะปลูกแตงโมได้ยาก เนื่องจากแตงโมไม่ชอบฝนชุก ไม่ชอบน้ำท่วมขัง เพราะจะทำให้ต้นเหี่ยวเฉา เกิดโรคทางใบ ผลแตงโมจะเน่าง่าย และรสชาติไม่หวานจัดเหมือนปลูกในฤดูแล้ง พันธุ์แตงโมค่ะ การปลูกแตงโมควรเลือกใช้พันธุ์ที่ตรงตามความต้องการของตลาด โดยทั่วไปที่นิยมก็มีอยู่สองสายพันธุ์ค่ะ หนึ่งเลยก็คือพันธุ์เบา นะคะ ที่รู้จักโดยทั่วไปก็คือพันธุ์ชูการ์เบบี้จะมีผลกลมสีเขียวคล้ำ อายุเก็บเกี่ยว หกสิบห้า วันนับจากวันงอกค่ะ พันธุ์หนักค่ะ ที่รู้จักกันโดยทั่วไปก็คือพันธุ์ชาร์ลสตันเกย์ ผลสีเขียว มีลายที่ผิวผล ผลกลมยาว ขนาดใหญ่ อายุเก็บเกี่ยว แปดสิบห้า วันนับจากวันงอกค่ะ ซึ่งในปัจจุบันก็มีพันธุ์ทางการค้าให้เกษตรกรสามารถเลือกปลูกได้ตามความต้องการของตลาดค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเกษตรกรควรดูต้นทุนการผลิตของตัวเองค่ะ เพราะว่าการใช้พันธุ์การค้าก็จะมีต้นทุนการผลิตที่สูงขึ้นค่ะ สำหรับก่อนปลูกนั้นก็ต้องมีการวางแผนการปลูกค่ะ หนึ่งเลยก็คือจะต้องดูในส่วนของตลาดรองรับตามที่ได้พูดไปแล้วค่ะ สอง คือเน้นการใช้แรงงานในครัวเรือนเพื่อลดต้นทุนการผลิตค่ะ สาม ดูแหล่งน้ำที่สามารถใช้เพาะปลูกได้ตลอดฤดูกาลค่ะ เนื่องจากแตงโมเป็นพืชที่ต้องการน้ำค่ะ ถ้าขาดน้ำก็จะทำให้แตงโมชะงักการเจริญเติบโตค่ะ ไม่ได้ผลผลิตเท่าที่ควรค่ะ ค่ะ และต่อไปก็มาดูในส่วนของวิธีการปลูกและ การดูแลรักษาค่ะ ในส่วนของการเตรียมดินนั้น เนื่องจากแตงโมเป็นพืชที่หยั่งรากลึกค่ะ ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตรนี่ก็เลยต้องการดินที่มีความอุดมสมบูรณ์และก็มีความชื้นเพียงพอ การเตรียมดินที่ดีก็จะช่วยให้แตงโมได้ผลผลิตที่ดีค่ะ การเตรียมดินทำอย่างไรบ้างนะคะ เรามาดูในส่วนของการเตรียมดินค่ะ ต้องมีการไถพลิกดินปลูกพร้อมทั้งใส่ปุ๋ยอินทรีย์ สองถึงสาม ตันต่อไร่ การใส่ปุ๋ยอินทรีย์มีความสำคัญมาก เพราะช่วยให้ดินร่วนโปร่ง มีธาตุอาหารมากขึ้น และยังช่วยให้ปุ๋ยวิทยาศาสตร์อยู่ในสภาวะเหมาะสมเป็นประโยชน์ต่อพืชมากขึ้นค่ะ ต่อไปก็คือการตากดินนะคะ จะมีการตากดิน สิบถึงสิบห้า วัน ไถยกร่องเป็นสองแปลงขึ้นอยู่กับรูปแบบการปลูก ใส่ปุ๋ยสูตร สิบห้า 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 ตามร่องที่ไถแล้วกลบเพื่อปลูกแตงโมตามร่องที่กำหนดไว้ เสร็จแล้วก็จะมีการวางระบบน้ำหยดแล้วก็คลุมด้วยพลาสติกดำค่ะ ระยะปลูกระหว่างต้นจะอยู่ที่ แปดสิบ เซนติเมตร ระหว่างแถวจะอยู่ที่ สามถึงห้า เมตร ขึ้นอยู่กับรูปแบบการปลูก ในหนึ่งไร่จะปลูกได้ สี่ร้อยถึงหกร้อย หลุม หยอดเมล็ดหลุมละ ห้า เมล็ด รดน้ำให้ชุ่ม เมื่อแตงโมมีใบจริง สองถึงสาม ใบ ให้แยกถอนให้เหลือหลุมละ สองถึงสาม ต้น โดยคัดเลือกต้นที่แข็งแรงไว้ ทำการจัดเถา เลือกเถาที่แข็งแรง สามถึงสี่ เถาต่อต้น โดยจัดให้ไปในทิศทางเดียวกันค่ะ หลังจากปลูกแล้วเราก็จะต้องมีการดูแลรักษา โดยการให้น้ำตามความเหมาะสมจนถึงระยะออกดอก ใส่ปุ๋ยสูตร สิบสาม สิบเก้า ยี่สิบเอ็ด หรือ สิบสี่ สิบสี่ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ แตงโมต้องการผิวดินชุ่มชื้นแต่ไม่ถึงกับแฉะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงที่ผลแตงโมกำลังเจริญเติบโต เป็นช่วงเวลาที่ต้นแตงโมต้องการน้ำมาก ควรรดน้ำให้แปลงมีความชุ่มชื้นสม่ำเสมอ เพื่อป้องกันไม่ให้หน้าดินแห้งและจับตัวกันเป็นก้อนแข็ง ซึ่งจะทำให้ดินขาดออกซิเจนได้ และถ้าดินจับตัวเป็นก้อนแข็งเมื่อใด ก็จะทำให้รากแตงโมได้รับน้ำและธาตุอาหารในขอบเขตที่จำกัด ซึ่งลักษณะดังกล่าวเป็นลักษณะพื้นที่ที่เป็นดินเหนียว ส่วนดินทรายและดินร่วนปนทราย รากแตงโมจะไม่ขาดอากาศแม้ว่าจะขาดน้ำก็ตาม ดินร่วนปนทรายสามารถไถพรวนให้หน้าดินลึกมากๆได้ เพื่อให้สามารถกักเก็บความชื้นไว้ได้นาน ส่วนดินเหนียวนั้นจะไม่สามารถไถพรวนให้ได้ลึกเท่าดินร่วนปนทราย เพราะเนื้อดินเหนียวจะแน่นและอุ้มน้ำไว้ได้มากในตัว แต่ก็คายน้ำจากผิวดินได้ไวเช่นกัน ดูดซับความชื้นได้ตื้นกว่าดินร่วนปนทราย จึงทำให้ต้องให้น้ำกับแตงโมที่ปลูกในดินเหนียวมากกว่าค่ะ และในการดูแลรักษาในช่วงออกดอก เกษตรกรควรทำการต่อดอก โดยการเด็ดดอกตัวผู้ ปิดกลีบดอกเกสรตัวผู้ออก แล้วนำไปเคาะให้ละอองเกสรตกลงบนดอกตัวเมีย เพื่อช่วยผสมเกสร ทริคสำคัญในการผสมเกสรนะคะ ควรทำช่วงเวลา หกนาฬิกาถึง สิบนาฬิกา เพราะหลังจากเวลา สิบนาฬิกาไปแล้ว ดอกเกสรตัวเมียจะหุบ และไม่ยอมรับการผสมเกสร เหตุผลในการช่วยผสมเกสรหรือช่วยต่อดอก ก็เนื่องจากผู้ปลูกแตงโมมักประสบปัญหาแตงโมไม่ติดผล เนื่องจากไม่มีแมลงช่วยในการผสมเกสร เนื่องจากการใช้เคมี ใช้สารเคมี หรือใช้ยาฆ่าแมลงฉีดพ่น ทำให้แมลงที่ช่วยผสมเกสร เช่น ผึ้ง ถูกสารเหล่านี้ตายหมด จึงเกิดปัญหาไม่มีแมลงช่วยผสมเกสร และในการดูความแตกต่างระหว่างเกสรตัวผู้กับเกสรตัวเมีย ผู้เรียนก็ดูได้จากเกสรตัวเมียจะมีกระเปาะเล็ก เป็นผลแตงโมเล็กๆ และมีดอกด้านบน ส่วนดอกตัวผู้นั้นจะมีแต่ดอกอย่างเดียวค่ะ และอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือการจัดเถาแตงโม หากปล่อยให้เถาแตงโมเลื้อยและแตกแขนงไปตามธรรมชาติ เถาแตงของแต่ละต้นก็จะเลื้อยทับซ้อนกันและซ้อนกันจนหนาแน่น ทำให้ผลผลิตน้อยลง สืบเนื่องมาจากแมลงช่วยผสมเกสรได้ไม่ทั่วถึง เพราะไม่อาจแทรกหาดอกได้ทั้งหมด เพราะฉะนั้นเมื่อเถาแตงโมเจริญเติบโตไปจนมีความยาวประมาณ หนึ่งถึงสอง ฟุต ควรได้มีการจัดเถาให้เลื้อยไปในทิศทางเดียวกัน หากมีเถามากเกินไปให้เลือกตัดเถาออก เหลือเถาที่สมบูรณ์ไว้ประมาณต้นละสี่เถา ค่ะ และเมื่อแตงโมเริ่มมีผลแล้ว เราก็จะต้องมีการคัดเลือกผลโดยมีการปิดผลทิ้ง แตงโมเถาหนึ่งอาจจะติดผลได้หลายผล ในการทำในเชิงการค้าควรทำการปิดผลผลิตทิ้ง แตงโมผลแรกที่เกิดจากเถาหลักส่วนใหญ่จะมีขนาดเล็กและคุณภาพต่ำ ควรปิดทิ้งตั้งแต่ลูกยังเล็กๆ และแตงโมที่มีลักษณะผลบิดเบี้ยวก็ควรปิดทิ้งด้วย ขนาดผลที่ปิดทิ้งไม่ควรเกินผลฝรั่ง และแตงโมที่ปิดทิ้งนี้สามารถขายเป็นผลแตงโมอ่อนได้ และยังเป็นที่ต้องการของตลาดอีกด้วย ควรเลี้ยงแตงโมไว้เถาละหนึ่งลูกจะเหมาะสมที่สุด แตงโมเถาหนึ่งอาจติดผลได้หลายผล ให้เลือกผลที่มีก้านขั้วผลขนาดใหญ่ และรูปทรงได้รูปสม่ำเสมอทั้งผลไว้ ซึ่งจะทำให้ผลแตงโมมีขนาดใหญ่และมีคุณภาพ ค่ะ ภายหลังจากที่แตงโมติดผลแล้ว ให้คัดเลือกผลแตงโมที่สมบูรณ์ไว้เถาละหนึ่งลูก ตัดลูกที่บิดเบี้ยวออกและใส่ปุ๋ยในระยะแต่งผล โดยใส่ปุ๋ยสูตรที่มีตัวท้ายสูง ทั้งนี้เพื่อช่วยให้ความหวานให้ผลผลิตมีคุณภาพนะคะ ตลอดการผลิตจะใช้ปุ๋ยเคมีประมาณ หนึ่งร้อย กิโลกรัม เมื่อผลแตงโมมีขนาดเท่ากะลามะพร้าว ให้เอาฟางรองใต้ผล เพื่อไม่ให้ผลสัมผัสกับพื้นดินโดยตรงค่ะ ต่อไปจะเป็นในส่วนของการเก็บผลแตงโมนะคะ ก็จะทราบดีว่าแตงโมเป็นพืชชนิดหนึ่งที่ผลแก่แล้วจะไม่แสดงอาการสุกงอมให้เห็นเหมือนผลไม้หลายชนิด หรือพริกซึ่งจะเปลี่ยนเป็นสีแดง หรือไม่เหมือนกับผลมะม่วง ซึ่งทั้งเปลี่ยนและยังมีกลิ่นหอมอีกด้วย ฉะนั้นการดูแตงโมว่าแก่พร้อมเก็บหรือไม่ จึงต้องพิถีพิถันมากกว่าพืชชนิดอื่นอีกสักเล็กน้อย ซึ่งการดูว่าแตงโมแก่หรือไม่นั้น เราอาจจะทำได้จากการคาดคะเนผลแก่ของแตงโมโดยการนับอายุ ซึ่งขึ้นอยู่กับพันธุ์แตงโมและอุณหภูมิของอากาศ หากเป็นแตงโมพันธุ์เบา จะเก็บได้ในช่วงภายหลังดอกบานประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบสอง วัน ถ้าเป็นแตงโมพันธุ์หนัก จะเก็บผลได้ภายหลังดอกบานประมาณ สี่สิบสองถึงสี่สิบห้า วัน และอีกวิธีหนึ่งคือการคาดคะเนความแก่ของผลด้วยการดูลักษณะที่พบได้โดยทั่วไปเมื่อผลแก่คือ หนึ่ง มือเกาะที่อยู่ใกล้กับขั้วผลมากที่สุด เปลี่ยนเป็นสีเหลืองและแห้งเป็นบางส่วนจากปลายมาหาโคน สอง ความแก่ของผลแตงโม สามารถดูได้จากการดีดฟังเสียง สำหรับผู้ที่เชี่ยวชาญค่ะ จะใช้วิธีดีดฟังเสียงหรือตบผลเบาๆ ฟังจากเสียงดูถ้ามีเสียงผสมกันระหว่างเสียงกังวานและเสียงทึบ แตงโมจะแก่พอดี หรือแก่ประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ มีเนื้อเป็นทราย ถ้าดีดแล้วยังเป็นเสียงใสกังวาน แสดงว่าแตงโมยังอ่อนอยู่ค่ะ สาม คือสังเกตนวลของผลค่ะ ถ้าจางลงกว่าปกติ แสดงว่าแตงโมนั้นเริ่มแก่แล้วนะคะ ค่ะ แล้วก็มาถึงคำแนะนำและข้อควรระวังในการปลูกแตงโมค่ะ การปลูกแตงโมซ้ำในพื้นที่เดิม มักจะเป็นสาเหตุของโรคเถาเหี่ยวที่เกิดจากเชื้อราฟิวซาเรียมระบาดมากในช่วงแตงโมออกดอก ซึ่งป้องกันได้โดยการไม่ปลูกแตงโมซ้ำที่เดิม หรือคลุกเมล็ดพันธุ์ด้วยสารเคมีก่อนนำไปปลูกค่ะ โรคเถาเหี่ยวที่เกิดจากเชื้อแบคทีเรีย เป็นเชื้อแบคทีเรียที่อาศัยอยู่ในตัวของแมลงเต่าทอง เมื่อต้นแตงโมได้รับเชื้อจากการกัดกินใบของแมลงเต่าทองค่ะ อาจป้องกันได้โดยการใช้สารเคมีป้องกันแมลงเต่าทองก่อนที่แมลงเต่าทองจะมากัดกินแตงโมของเราค่ะ โรคราน้ำค้าง สปอร์ของเชื้อราแพร่ระบาดไปโดยลมและโดยแมลงพวกเต่าแตง เจริญได้อย่างรวดเร็วเมื่ออากาศอุ่นและชื้นค่ะ และอีกส่วนหนึ่งก็คือแมลงได้แก่เพลี้ยไฟ เต่าแตง และแมลงวันทอง ป้องกันและกำจัดโดยการเลือกฉีดสารเคมีตามคำแนะนำในอัตราส่วนที่เหมาะสมค่ะ ค่ะ สำหรับผู้เรียนที่สนใจจะศึกษาเพิ่มเติมในการเรียนรู้เรื่องการปลูกแตงโมนะคะ สามารถศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับบทเรียนได้ในเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ เอ็ม หนึ่งสามแปดหก ดอท คอม เมนูโรงเรียนเกษตรทางไกลค่ะ
สำหรับสัปดาห์หน้าเป็นการเรียนรู้ในบทที่ หก พืชสู้แล้งเงินล้านตอนฟักทอง ท่านสามารถทบทวนบทเรียนได้ทาง Google Classroom โรงเรียนเกษตรทางไกล หลักสูตร พืชสู้แล้งเงินล้าน และ Youtube ช่อง เอ เอ็ม หนึ่งสามแปดหก Radio ติดตามโรงเรียนเกษตรทางไกล หลักสูตรพืชสู้แล้งเงินล้าน ได้ทุกวันอังคาร เวลา สิบสี่นาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที และออกอากาศอีกครั้งในวันพฤหัสบดี เวลา สิบสี่นาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีเช่นเดียวกัน ทางคลื่นความถี่ เอ เอ็ม หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบหก กิโลเฮิรตซ์ และเว็บไซต์วิทยุออนไลน์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ เอ็ม หนึ่งสามแปดหก ดอท คอม ผู้เรียนสามารถรับฟังรายการย้อนหลังและศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับบทเรียนได้ในเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ เอ็ม หนึ่งสามแปดหก ดอท คอม เมนูโรงเรียนเกษตรทางไกล